คุณชาดานะครับ
ครับ
เผยครับเช็คบัญชีผู้มีอิทธิพล600 ถึง 700 คนเสร็จแล้วนะครับ
หุยจริงป่ะเนี่ย
และต่อไปก็คือเตรียมลงพื้นที่คุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศนะครับ แล้ว600 ถึง 700 คนเนี่ยเขามีการแบ่งเป็นกลุ่มด้วยนะคุณผู้ชมนะ
อ๋อแบ่งเฉดนะฮะ
แบ่งเฉดกันคุณผู้ชมฮะ
มีแบ่งเฉดด้วย
กลุ่มที่เขาบอกว่าเป็นกลุ่มสีแดงเนี่ยมีไม่ถึง100คนครับ
คือสีแดงนี่คืออะไรฮะแบบอันตรายอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อันตรายมากอ่ะ
แล้วมันต้องเป็นยังไงอ่ะคือแบบเคยฆ่ามาแล้วกี่ศพอะไรอย่างเงี้ยเหรอถึงจะได้สีแดง
คือคำถามที่ว่าแบบอ๋อสีแดงมี 100คน
อ๋อเออ ไม่ถึง
ไม่ถึง100คน
เออ
น่าจะประมาณไหนก็อาจจะแบบสั่งการหรือเปล่า
อ่า
อาจจะเป็นแบบองค์กรอาชญากรรมใหญ่ๆเลยหรือเปล่า
อ่าชายชุดดำ
และพี่ซี่ก็ถามเนี่ยทำไมเขาอยู่นอกคุก
<laughs> ก็คือถามว่าทำไมไม่อยู่ในคุกแต่ก็อยู่ในลิสต์แล้วไง
อ๋ออยู่ใน list ก็เหมือนอยู่ในคุกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เออ